แป้งสูตรนี้ทำเป็นกล้วยทอดไซส์ธรรมดาก็กรอบอร่อย หรือจะต่อยอดทำเป็นกล้วยไซส์ XL ก็เท่ดี ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงปนนะคะ การทำแป้งใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ น้ำตาลทราย เกลือ มะพร้าวขูดป้าใช้เป็นมะพร้าวที่เขาเอาไว้คั้นทำน้ำกะทินะคะ ก่อนใช้คั้นเอากะทิออกไปก่อนนะ ผสมผสมส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน จากนั้นนำน้ำปูนใสมาค่อยๆทยอยเติมลงไปนวดกับแป้ง เติมนวดเติมนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำปูนใสหมด ใส่งาขาวผสมให้เข้ากัน จากนั้นค่ะหาอะไรคลุมสักนิดนึงนะ แล้วพักทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนใช้งาน นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนเตรียมไว้ นำกล้วยน้ำว้าที่เปลือกยังเขียวนิดๆมา ตัดเป็นชิ้นตามแนวยาวค่ะ หนึ่งลูกเนี่ยแบ่งเป็น สาม ชิ้นหรือ สี่ ชิ้นก็ได้ขึ้นกับขนาดกล้วย จุ่มลงแป้งแล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ทอดจนเหลืองกรอบตามต้องการตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ถ้าจะทำเป็นกล้วยไซส์ XL ต้องบอกก่อนนะคะ ความกรอบความอร่อยจะน้อยกว่าตัวกล้วยไซส์ปกตินะ แต่จะได้ความเท่เข้ามาแทน สำหรับกล้วยไซส์ XL นำกล้วยน้ำว้ามาค่ะ ปอกเปลือกออก ใช้ถุงแกงที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะ พันพันพันกล้วยไว้ จากนั้นหาอะไรหนักๆค่ะ ทับทับทับให้กล้วยมีขนาดความยาวที่มากขึ้น เสร็จแล้วก็นำไปจุ่มในแป้ง จากนั้นนำไปทอดตามปกติได้เลยค่ะ